ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อดีของแต่ละที่กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะของผมก็ทำอยู่ สาม ที่นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปนะครับ <laughs> ก็จะมีอยู่ สาม ที่นะครับ ก็คือของมิตรแท้ประกันภัยนะครับ ของ IBSC โบรคเกอร์ นะครับ แล้วก็ของศรีกรุง โบรคเกอร์นะครับ ผมก็จะแยกชื่อเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือบริษัทมิตรแท้นะครับ ประเภทนะครับก็คืออันนี้เป็นบริษัทนะครับ ก็เป็นตัวแทนตรงนะครับ เป็นตัวแทนตรงก็สามารถส่งได้ของมิตรแท้ที่เดียวเนาะสำหรับของ IBSC นะครับ ก็คือเป็นโบรกเกอร์นะครับ เราสมัครกับ IBSC โบรกเกอร์ หรือว่าเราสมัครกับของทางศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วนะครับ ก็จะมีบริษัทที่อยู่ในของโบรกเกอร์นะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ที่นะครับ จริงๆแล้วไม่ไม่ค่อยได้ใช้เยอะขนาด สิบ ที่นะครับ ก็คือประมาณแค่กรุงเทพวิริยะอะไรพวกนี้นะครับสินมั่นคงอะไรพวกนี้ที่เราเคยได้ยินกันทั่วๆไปนะครับ มิตรแท้อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นมิตรแท้ลูกค้าเป็นมิตรแท้อยู่แล้ว สมัครของมิตรแท้ก็ส่งมิตรแท้ได้นะครับ เป็นตัวแทนเนาะโอเคสำหรับของโบรกเกอร์นะครับ ก็คือจะสามารถส่งได้หลายที่นะครับ ตรงนี้ผมก็จะมีบอกอยู่เนาะว่าขายได้กี่ที่นะครับ อย่างของมิตรแท้ก็คือขายได้หนึ่งที่นะครับ แล้วก็ของ IBSC หรือว่าของศรีกรุงเนี่ยก็ตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไปเลยนะครับ แล้วเขาก็เพิ่มมาเรื่อยๆเนาะในส่วนนี้ก็เป็นค่าสมัครนะครับ ของมิตรแท้ประกันภัยนะครับ ไม่มีค่าสมัครเลยนะครับ แล้วก็เอกสารตามคลิปที่แล้วเนาะแล้วก็ของ IBSC นะครับ หรือว่าของศรีกรุงของโบรกเกอร์ของที่อื่นนะครับ ก็คือค่าสมัคร สองร้อย ตลอดชีพนะครับ แต่ว่าต้องมีงานส่ง หนึ่ง ครั้งต่อปีนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ยากอะไร เพราะว่าปกติเราถ้าใครมีรถอยู่แล้ว หรือว่าซื้อใช้งานนะครับ ซื้อใช้รถของตัวเองเนี่ย ก็ทำพรบของตัวเอง ปีละครั้งก็ได้อยู่แล้วนะครับ สาขานะครับ ปกติของแต่ละที่นะครับ ถ้าเป็นของมิตรแท้เนี่ยเขาจะมีสำนักงานตัวแทนอยู่นะครับ เราก็สามารถเข้าไปติดต่อได้นะครับ หรือว่าจะอีเมลไปที่ในส่วนของส่วนกลางนะครับ บริษัทส่วนกลางก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งของมิตรแท้นะครับ เท่าที่ผมลองแจ้งงานตัวประกันภัยโดรนดูนะครับ สามารถออกกรมธรรม์ได้ภายใน หนึ่ง วันทำการนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยแล้วระยะที่เราส่งไปกับช่วงไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราเร่งนะครับ สิบห้า นาที พนักงานสามารถออกกรมธรรม์ให้เราได้เลยนะครับ ซึ่ง Amazing มากนะครับ ไวมาก ก็น่าจะไวเพราะว่าเป็นของที่เดียวนะครับ ออกกรมธรรม์ที่เดียวเลย เป็นตัวแทนตัวเองเป็นคนออกนะครับ ก็คือได้ไวขนาดนี้นะครับ แล้วก็สาขานะครับของ IBSC เนี่ยจะมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เดียวนะครับ แล้วก็สาขาก็จะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์นะครับของ IBSC อยู่ตามที่ต่างๆนะครับ ในส่วนของการติดต่อเราก็จะใช้พวก ไลน์ พวกอีเมล หรือว่าโทรเข้าไปเป็นหลักนะครับ ของศรีกรุงเนี่ยจะมีสาขาอยู่ตามที่ต่างๆนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปอบรมได้นะครับ แล้วก็เข้าไปติดต่อแจ้งงานอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะแจ้งงานทางพวก ไลน์ ก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็ในที่นี้นะครับ เมื่อวานผมลองนับดูก็อยู่ประมาณที่ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ค่าคอมนะครับ ค่าคอมเนี่ยเป็น ผมแนะนำผมบอกว่าเป็นเฉลี่ยดีกว่าเนาะเพราะว่าประกันเนี่ยประกันวินาศภัยนะครับ ก็จะมีจากหลากหลายประเภทเนาะไม่ว่าจะเป็นพรบประกันภัยรถยนต์ประกันวินาศภัยอื่นๆ ประกันอัคคีอะไรพวกนี้นะครับ ค่าคอมนะครับถ้าเป็นตัวแทนตรงเนี่ยจะได้เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็คือของมิตรแท้อันดับหนึ่งนะครับของศรีกรุงนะครับ ค่าคอมก็เยอะมาเป็นอันดับสองนะครับของ IBSC เนี่ยก็เป็นอันดับสามนะครับ ก็ ในในวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าในคอร์สนี้นะครับ ผมก็แนะนำของ ศรีกรุงนะครับ ซึ่งเราจะมีระบบต่างๆ ที่ผมจะมาเปิดให้ดูนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกือบทั้งหมดจะเป็นของศรีกรุงเลยนะครับ เพราะว่ามีระบบ support ช่วยเหลือนะครับ แต่ละอันนะครับก็มีระบบช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะครับ เป็น โทรถามหรือว่าเป็นเฟซหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีช่วยเหลือด้วยกันหมดนะครับ แล้วก็อบรมนะครับก็จะมีนะครับ เขาจะมีแจ้งอยู่นะครับ แต่ว่าที่ผมจะเปิดต่อไปให้ดูเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นของศรีกรุงนะครับ ซึ่ง มีอบรมนะครับ แล้วก็มีตารางที่จะเปิดให้ดูต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ให้เพื่อนๆลองสมัครดูนะครับ แล้วก็ลองเลือกดูนะครับว่าอยากทำที่ไหนนะครับ แล้วก็ ลองสมัครนะครับ เอกสารตามคลิปที่แล้วเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแนะนำอันอื่นๆต่อไปเนาะเพื่อนๆจะได้รู้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อนะครับ สวัสดีครับ